ถามมาอยากตอบ Special ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี วันนี้เช้งกับร็อคจะมาเดทย้อนวัยย้อนกลับไปสู่วัยมหาลัยกันทุกคนไปดูกันว่าสมัยมหาลัยเราสวีวีวิวกันแบบไหน และมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบ่อน้ำตาแตก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยว
ในที่สุดเราก็ถึงเวลาทำคลิปครบรอบ ฉลอง สิบห้า ปีสักทีเหรอ
ใช่แล้วดองไว้นานมากนะครับจริงๆครบรอบไปตั้งแต่เดือน
กันยา
เอ่อ
ตอนนี้นี่กว่าจะได้ลงน่าจะพฤศจิกา
<laughs> ครับ
เราจะมาทำเป็นถามมาอยากตอบ Special ตามที่สัญญากันไว้
เอ้ย
ได้เลือกคำถามไว้แล้ว ไปดูกันว่าจะมีคำถามอะไรบ้าง
ไปดูเลย อยากให้เดทกันหนึ่งวันระหว่างนั้นก็ตอบคำถามไปด้วยค่ะส่วนตัวไม่มีอะไรจะถามแต่แค่อยากบอกพี่ๆว่าขอให้รักกันนานๆนะคะอยู่เป็นรอยยิ้มให้พวกเราไปนานๆเลย
ขอบคุณมากนะคะ โตไปด้วยกันเนาะคำถามนี้เขาบอกว่าเขาอยากให้เราอะไปทำคลิปในสถานที่ที่เคยไปตอนช่วงคบกันใหม่ๆ อารมณ์ประมาณว่าไปตามรอยงี้
คือปัญหาคือมันจะยังอยู่ไหมนะ
วันนี้เราเลยจะทำเดทย้อนวัยสมัยเรียนกัน
อ่าอ่าโอเค
ย้อนวัยไปสมัยที่เราคบกันแรกๆซึ่งนั่นก็คือสมัยปีหนึ่ง
อืม
ไป
มา
แปลงร่างก่อนเป็นเด็กปีหนึ่ง
เฮ้ยชุดนักศึกษามันจะยังใส่ได้อยู่หรือเปล่าวะ
ฉันเพิ่งซื้อจาก Shopee นะ
<laughs>
ติงเด็กโคง
อ่า
<laughs> นักศึกษามหาลัยในวัยสามสิบสติ
เป็นการใส่ใส่ได้นะแต่ใส่ได้แบบถึงขีดจำกัดของเสื้อผ้าแล้วอะดูแบบนี่คือตึงเปรี้ยหมดแล้วกระดุมก็แตกด้วยนะครับกระดุมหลุดกระดุมก็ไม่ครบ
ของฉันโกง ฉันซื้อใหม่ เพราะว่าชุดเก่าฉันน่ะบริจาคไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ของเราคือชุดที่ใช้ใส่ไปเรียนแบบจริงๆเลยเว้ยยังใส่ใส่ได้อยู่เออ
ยังได้อยู่ ไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปย้อนรอยประหนึ่งเรายังเป็นเด็กมหาลัย จะพาไปดูมหาลัยด้วย
ไปไปดูที่ต่างๆที่เราเคยไปเดทกันสมัยเยาว์วัยนะครับสมัยยังแบบยังไม่ยี่สิบอะคิดดูดิ
ใช่ ขณะนี้เรากำลังขับรถเดินทางไปมหาลัย เอาจริงๆล็อกเราไม่ได้ขับผ่านเส้นนี้มากี่ปีแล้ว
เป็นสิบปีแล้วบอกเลยว่าทางสิบปีที่แล้วกับทางตอนนี้ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกัน
แม่งสภาพเดิมเลย
<laughs> โลกพระจันทร์เหมือนเดิม
เออตรงไหนแหว่งยังไงแหว่งมากกว่าเดิม
คือถนนสภาพมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยเราเรียนแล้วทุกคน เพราะว่าเส้นนี้รถใหญ่มันชอบวิ่งถนนมันเลยเน่าเร็วมากนะคะ
ใช่แล้วมันมีเหตุผลที่มหาลัยเราถูกเรียกว่ามหาลัยนากุ้งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆถึงก่อน
มาระหว่างขับรถไปเรามาตอบคำถามไปด้วยนะล็อก
ได้เลย
ถ้าพี่สามารถเปรียบอีกฝ่ายเป็นอวัยวะในร่างกายได้จะเปรียบเป็นอะไรคะ
สำหรับร็อคนะเช้งแม่งเปรียบเสมือนปาก
ทำไมอ่ะ
เพราะเช้งมันอยู่กับร็อคก็มันพูดตลอดเวลามันพูดไม่เคยหยุดเลยทุกคนพูดจนแบบพูดจนเราแบบฟังจนบางทีเราง่วงแล้วเราเกือบจะหลับอยู่แล้วอ่ะคือมันเป็นคนพูดเยอะมากจริงๆมันเป็น introvert นะแต่ถ้ามันอยู่กับคนที่แบบใกล้ตัวอย่างเงี้ยมันจะพูดไม่หยุดเลย
ใครที่มีเพื่อนเป็น introvert นะคะ จงรู้ว่าถ้าเขาคุยกับคุณเยอะ พูดกับคุณมากๆ แปลว่าเขารู้สึก comfort กับคุณนะคะ เช้งคือปากสำหรับร็อคใช่ไหม
ใช่
<laughs> ร็อคก็คือหูสำหรับเช้ง หลักฐานว่าเสื้อตัวเนี้ยมันนานจริงๆและเราคบกันมานานอีหมึกเนี่ยแม่งอยู่บนเสื้อร็อคมาประมาณชาติหนึ่ง
<laughs> อยู่ตั้งแต่ปีหนึ่ง
เออหมึกกระเฉาะตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วมันก็อยู่ตลอดไป
อยู่ อยู่ตั้งแต่ปีสองพันเก้า
<laughs> เป็นหมึกยี่ห้ออะไรต้องไปบอกทุกคนและยี่ห้อนี้แบบทนทานมากจริง
หมึกหาอะไรไม่รู้ว่าซื้อร้านสหกรณ์ใต้มหาลัย
<laughs> ข้อต่อไปอยากให้พี่ๆเล่าว่าตอนแรกๆที่คบกันกับตอนนี้ต่างกันมากแค่ไหนแล้วมีอะไรที่ดีกว่าเดิมบ้างต่างกันเยอะค่ะเพราะว่าเราคบกันมานานแล้วสิบกว่าปีเนาะ
อืม
สมัยนั้นเราก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่คือพอเราคบกันมานานๆอ่ะเราก็เติบโตกันไปด้วยกันด้วยอ่ะกูพูดอะไรเอาใหม่
อืม
<laughs> พอเราคบกันมานานแล้วอ่ะก็เหมือนกับว่าเราโตมาด้วยกันนะทุกคน
อืม
ช่วงที่เป็นวัยแบบมหาลัยอ่ะสิ่งที่เราแบบเครียดกังวลก็เหมือนเหมือนกันก็คือเรียนยากสอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
พอโตมาก็เป็นวัยทำงานมีความเครียดมีปัญหาชีวิตที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าสำหรับเช้งนะสิ่งที่ดีกว่าเดิมคือเราเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมเพราะเราอยู่ด้วยกันพยายามปรับพยายามเข้าใจกันเราก็จะยิ่งสนิทแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆ
แบบแล้วมันไม่ได้มีแบบว่าดีขึ้นหรือแย่ลงแบบชัดเจนอะแต่ละช่วงวัยมันก็มีสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีแตกต่างกันแต่ว่าช่วงเนี้ยพอเลยสามสิบไปแล้วอะมันก็จะเครียดขึ้นเพราะว่าเรามองถึงเรื่องอนาคตไงตอนเป็นเด็กตอนมหาลัยเงี้ยก็คิดแต่เรื่องแบบเที่ยวกินดูหนังมันคิดอยู่แค่นี้แหละ
อ่ะใช่ใช่เออสมัยก่อนเราดูหนังกันโคตรบ่อย
เออตอนนี้เริ่มเข้าเขตนากุ้งแล้วทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่านากุ้งมันเยอะมากจริง
นี่คือวิวที่เราได้เห็นเวลามาเรียนทุกวันนะคะ
ๆเอาจริงๆมันสวยนะ
สวยสวยแล้วก็ลมดีอากาศดีด้วยนี่เป็นสิ่งที่รักที่สุดของคณะนี้จริง
ที่นี่คือบางขุนเทียนชายทะเลไงล่ะ
เคยอยู่ไกลๆกันแล้วมีปัญหาไหมคะทำยังไงเวลาทะเลาะกันหนักๆถ้าอีกฝ่ายบอกเลิกตอนโมโหจะทำยังไงอุ้ยทำไมมันหลายข้อจังเลย <laughs> อ่าเอาข้อแรกก่อนเคยอยู่ไกลๆกันแล้วมีปัญหาไหมเอาจริงๆก็คือเราแทบจะอยู่ใกล้กันตลอดไม่ค่อยได้อยู่ไกลกันเลยค่ะทุกคนแต่ช่วงที่ไกลกันจริงๆก็มีช่วงนึงอะที่ร็อคต้องไปทำงานไปเรียนบนดอยอะ
เดี๋ยวนะ อ่าใช่เป็นโปรเจกต์ที่เราต้องขึ้นไปปากกาปากกากยอครับแม่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เว้ยคือไปใช้ชีวิตอยู่กับชาวเขาชาวดอยเรียนรู้วิถีชีวิตเขาเพื่อเอามาทำดีไซน์ครับ
ช่วงนั้นเราก็ต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองและอย่างมากก็คือเช้งเป็นสายธรรมะธรรมโมสายมูเช้งก็ไหว้พระไหว้เจ้าขอพรให้แบบเออร็อคทำอะไรก็ปลอดภัยประสบความสำเร็จทำงานออกมาราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นเป็นครั้งเดียวที่ติดต่อกันไม่ได้ห้าวันติดนั่นคือนานสุดและไกลสุดละ
เออและไอ้ข้อย่อยๆที่น้องก็ถามมาอีกว่าเวลาทะเลาะกันหนักๆแล้วอีกฝ่ายบอกเลิก
อุ้ยไม่ดีเลยนะเพราะว่าเวลาทะเลาะกันหรือโมโหอะมันก็ใช้ลมใช่ป่ะ
ใช่
แล้วแล้วก็เหมือนแบบอยากพูดอะไรให้มันไปทิ่มแทงอีกฝ่ายแล้วพออารมณ์เย็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเสียใจทีหลังเว้ยแล้วแบบไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นก่อนจะพูดก็คิดให้มันดีก่อนโดยเฉพาะแบบคำว่าจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราไม่ได้คิดหรือรู้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะอย่าพูดไม่ควรพูดเลยตั้งแต่คบกัน พูดเราพูดนับครั้งไม่ได้นะเพราะไม่เคยพูด
ใช่ใช่เราไม่เคยขู่อะไรกันเรื่องแบบนี้เลยคือทะเลาะกันอย่างมากแบบเออมีงอนกันใช
<chuckles> เออ คือทะเลาะก็มีทะเลาะ
่
ทะเลาะสาดคำหยาบหรือว่าใช้อารมณ์มันมีเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคำนี้มันไม่ควรพูดหรอก
ใช่ใช่เราเราไม่เคยพูดแบบนี้อย่างมากคำด่ามีเพราะเราก็เป็นคนเหมือนกันเวลาเราอารมณ์ขึ้นเราก็มีหลุดมาสารพัดสัตว์สิงสา
ใช่ อ่า ใช่มีมาหมดเลย
แต่หลังๆเราก็คุยกันแล้วว่าเฮ้ยเราไม่เอาอารมณ์มาเป็นตัวต้นแล้วเพราะว่าช่วงที่เราโมโหอะเราควบคุมปากตัวเองไม่ได้เราสาดคำพูดอะไรบ้าบอคอแตกออกมาแล้วเราก็มาเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยเราพูดอย่างนั้นทำไมวะ
มี ใช่มีนะเพื่อนเพื่อนที่เขาแบบทะเลาะกันแล้วแบบชอบแบบเลิกเลิกแล้วแม่งเลิกจริงเลยสุดท้ายก็คือแบบไม่ควร
เออ คือคำว่าเลิกสำหรับสำหรับพวกเราฉันว่ามันมันแรงมาก
มันแรง
ถึงแล้วตอบคำถามไปได้แค่ไม่กี่ข้อเองถึงมหาลัยแล้วทุกคน
นี่ก็คือทางที่เรากำลังจะเข้าไปยังมหาลัยที่เราเรียนมานานนับห้าปีครับ
เฮ้ยสมัยเราเรียนมีตึกนี้แล้วเหรอนี่มันตึกอะไรอ่ะ
เป็นหอพักไงอ๋อเพิ่งขึ้นใหม่ตรงนี้ไม่มี
เออเพิ่งขึ้นใหม่สมัยเราไม่มีนี่นี่ตรงนี้เป็นร้านข้าวที่เมื่อก่อนเราแบบแวะออกมากินกันบ่อยๆ
ราคาดีนะครับตรงนี้ไม่แพงเลย
จุดนี้เราอาจจะต้องปรับแผนเปลี่ยนแผนนิดนึงทุกคนเพราะว่าเราลองถามเพื่อนของเราที่ทำงานในคณะมาแล้วนะคะเหมือนว่าคนนอกจะไม่สามารถเข้าไปข้างในมหาลัยได้แล้วตอนแรกเรากะจะพาเขาไปดูข้างในไงแต่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวนรถแล้วก็ถ่ายดูจากข้างนอกก็ได้เนาะ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กีฬาที่เราเคยมาตีเทนนิสแล้วก็มาเล่นฟิตเนสกันนะครับตรงนี้
เราเคยถ่ายคลิปตรงนี้ด้วยเหอะ
อ่าคลิปไอ้ไอ้นั่นอะ flip flip
ไอ้ flip ขวดอะ
flip bottle อะ
bottle
<laughs> flip bottle แล้วก็ไอ้ถ่ายที่แบบเอาลูกโป่ง
เอาเอาลูกโป่งผูก
ใส่โทรศัพท์
เออส่วนนี้คือหอในนะคะ
อ่าเพราะว่าอยู่ข้างในถ้าเป็นหอนอกก็จะอยู่ข้างนอกนะครับถูกแล้ว
ไม่ได้กวนตีนนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหอในคือหอที่อยู่ข้างในมหาลัยนั่นเอง
อ่าตรงนี้มักจะพบปะกับญาติพี่น้องได้ง่ายๆนะครับ
เอ้ย เราจะเจอเจ้าถิ่นหรือเปล่าวะเรามักจะเจอขาใหญ่ออกมาแบบโชว์เรือนร่างอุ้ยเจอหมาน้ำด้วยอะทุกคนจับตาดูนั่น <laughs> หนูลูกคิดถึงเนาะพอวนมาอย่างนี้แล้วก็แบบเออภาพความทรงจำเมื่อก่อนมาเต็มเลยอะว้าวล็อกข้างหน้าเราคิดถูกคิดผิดเนี่ยล็อกคุณพระ
กลับแล้ว
เราต้องกลับรถกลับนะคะว้ายเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นด่าขอโทษค่ะขอกลับรถหน่อยค่ะ
และนี่ก็จะเป็นตึกต้นไม้นะครับมองไม่เห็นอะไรเลยว้ายนี่เอาแบบชัดเจนนะครับตึกสถาปัตย์อยู่นี่นะครับนี่ก็เป็นตึกที่เราเรียนนะครับนี่ก็จะเป็นทางเข้าคณะนะครับด้านหน้าไอเช้งมันจะมาสายทุกครั้งเลยครับ
อย่าไปบอกเขาดิ
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอีกวิทยาเขตหนึ่งคือปกติแล้วพอเราเลิกเรียนจากที่นี่
อ่า
เราจะนั่งรถบัสจากที่นี่
อ่า
ไปที่มจทวิทยาเขตบางมด
ใช่เขามีรถรับส่งระหว่างวิทยาเขตนะครับนั่งฟรีสำหรับคนที่เป็นนักศึกษานะ
ใช่ระหว่างนี้มาตอบคำถามอีกข้อโอ้โหแดดผ่านหน้ามากแม่พี่สองคนเคยมีปัญหากับครอบครัวของอีกฝ่ายไหมคะแล้วจัดการปัญหานั้นยังไง พูดเลยว่าพวกเราโชคดีมากเราไม่มีปัญหาระหว่างครอบครัวเลย
ใช่ถือว่าโชคดีเลยจริงๆครอบครัวเราก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นครอบครัวที่มาจากต่างความเชื่อเหมือนกันนะครอบครัวเช้งเป็นครอบครัวคนจีนของเราเป็นคนไทยแบบค่อนข้างไทยเลยอะแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับได้หมด
เราเองอ่ะก็คบกันโดยที่เปิดเผยต่อครอบครัวตลอดไปมาหาสู่กันไปเจอบ้านร็อคบ้างไปเจอบ้านเช้งบ้างถ้าให้แนะนำนะทุกคนเช้งอยากแนะนำว่าเวลาเราคบกันอ่ะเราก็ต้องเปิดรับแล้วก็ลองไปไปเจอครอบครัวอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะบางคนเมื่อก่อนจะชอบพูดว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ปะ แต่ฉันว่ามันไม่ใช่
อ่า
ไอ้ความรักอะคนสองคนจริงแต่การอยู่ร่วมกันนะมันมากกว่าคนสองคน
ใช่ ใช่ความรักมันหมายถึงคนรอบตัวและครอบครัวของคนที่เรารักด้วย
ใช่ให้บอกเหตุการณ์ที่ อีกฝ่ายเคยทำแล้วรู้สึกประทับใจที่สุดหน่อยค่ะ
อ่าเป็นตอนที่ฟูจิมันขี้บนหน้าร็อคนะครับแล้วเช้งก็ยืนหัวเราะ <laughs> ตลกมากนะครับแทนที่จะกระดาษมาช่วยเช็ด
แกมันจะมีสักกี่คน ที่หมาขี้คือฟูจิมันขี้เฉยๆมันไม่ได้ขี้บนหน้าร็อคนะมันขี้เฉยๆแต่มันสะบัดตูดแล้วขี้มันไปแปะที่หน้าร็อคอะ <laughs> มันไม่ตลกได้ไงอะ
สำหรับร็อคไม่ได้มีเหตุการณ์ที่มันแบบเนี่ยเป็นเหตุการณ์นี้เลยไม่สำหรับร็อคคือสิ่งที่เช้งมันเป็นมากกว่าสิ่งที่เช้งทำทุกวันก็คือ อันนี้เป็นเรื่องจริงคือ ไม่พูดละ <laughs> หมั่นไส้ว่ะ เช้งเป็นคนที่ทำอะไรคำนึงถึงตัวเองเป็นคนสุดท้ายเสมอเขาจะเอาพ่อแม่ ร็อคหมางานมาไว้ก่อนตัวเองเสมอแล้วตัวเองเนี่ยไว้ทีหลังเออเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากของคนคนหนึ่ง
โอ้ อืมส่วนของเช้งนะ พูดเลยว่ามันไม่ใช่แค่เหตุการณ์แค่เหมือนกับเหตุการณ์เดียวมันเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่เช้งกับร็อคก็เจอมรสุมชีวิตพร้อมกันทั้งคู่เลยเว้ยแจ็คพอตมากประมาณว่าปกติบางคนเขาอาจจะแบบคนใดคนหนึ่งเจอแล้วก็ไปช่วยกันละกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ของเราอะมรสุมใหญ่ๆของชีวิตมันดันเกิดพร้อมกันเลยเว้ยแทบจะเอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้วอะแต่เราก็พยายามฮิวอีกฝ่ายสภาพมัน สภาพไม่เหมือนแบบนักรบบางระจันที่หลังหลังชนกันแล้วจะช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันฮิวอะตัวเองก็สะบักสะบอมมากนะชีวิตตอนนั้นสะบักสะบอมมากแต่ก็พยายามช่วยเหลืออีกฝ่ายอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่คนคนนึงทำได้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่
เออเราแม่งผ่านกันมาหมดแล้วอะจุดที่แบบยากที่สุดในชีวิตเราก็ฝ่าฟันมันมาด้วยกันอะก็เลยประทับใจว่าเออ
อืม
รักนะ
<laughs> คือนั่นแหละเราก็ประทับใจความเสียสละของเขาจริง
อืม ในเรื่องความรักพี่ๆทั้งสองคนมีอะไรอยากบอกหรืออยากแนะนำเด็กๆในวัยสิบแปดที่กำลังเริ่มต้นใช้ชีวิตไหมคะ
ๆโอ้สิบแปดเอง
อืมว่าไงคะคุณร็อคส์
ไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปร้อนนะครับปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติละกันเนาะ
พวกเราเนี่ยอายุสามสิบ something แล้ว
อืม
เราก็ถือว่าผ่านวัยที่ puppy love ต่างๆมาหมดแล้วล่ะมันมันไม่ต้องรีบทุกคน ตอนช่วงที่เราเด็กๆเราอาจจะรู้สึกว่าแบบอยากรีบมีความรักจังเลยเพราะมันดูเป็นสิ่งที่แบบแปลกใหม่เนาะเราไม่เคยมีความรักมันต้องใช้เวลาในการเข้าใจมันอะบางทีเราเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจว่าความรักคืออะไรก็มีนะความรักกับความผูกพันแบบเพื่อนหรือว่าความรักกับความตื่นเต้นแบบอุ้ยหนุ่มหล่ออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับเรื่องพวกนี้ไปด้วยนั่นแหละค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องคาดหวังค่อยๆไปทีละนิดพี่แนะนำวิธีหาแฟนหน่อยหยอกๆเอ๊ะ <laughs> หนูอยากรู้ว่า พี่ๆเคยมีช่วงเวลาท้อใจหมดไฟหรือรู้สึกด้อยค่าตัวเองไหมคะ
โอ้โฮมี
แล้วตอนนั้นพี่ทำยังไงคะหนูกำลังท้อเลยอยากให้พี่ๆแนะนำหน่อย
อา อา อย่างแรกก่อนเลยนะ วิธีหาแฟนของฉันกับแกสมัยนี้กับสมัยนั้นแม่งไม่เหมือนกันแล้ว บอกเลยแนะนำไม่ได้หรอก <laughs> สมัย
<laughs> เออ
สมัยก่อนนี่แบบ โอ้โฮ แบบเอาแบบกระดาษไป เธอขอเบอร์ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ยิง ตึ้ง คิว อาร์โคด ใช่ไหม โอ้โฮ
สมัยก่อนเราเรากิ๊กกิ๊กจีบกัน
ต่างกัน
เอ็ม เอส เอ็น นะเอ็ม
เออ เอ็มเอส
เอส เอ็น
เอ็น เอ็ม เอส เอ็น มันมีไหมล่ะเออ
ตึ๊ดดึงตึ๊ดดึง
อะ ส่วนเรื่องแบบด้อยค่านี่ ไม่อยากให้ทุกคนด้อยค่าตัวเองนะครับ เพราะว่าเราอะ ตัวเราเองเป็นคนสุดท้ายที่จะแบบคอยให้กำลังใจ แล้วก็ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เห็นค่า แล้วด้อยค่าตัวเองอีก ก็ไม่เหลือใครแล้วนะ
ใช่
เออ
โลกอ่ะมันใจร้ายกับเรามากพอแล้วเราไม่ต้องใจร้ายกับตัวเองเพิ่ม
อืม
เราควรเป็นคนที่รักตัวเองที่สุด
อืม
โลกทั้งใบมันจะใจร้ายยังไงกับเราก็ช่างอ่ะแต่เราต้องรักตัวเองเข้าใจไหมคะไอ้เรื่องด้อยค่าเนี่ยเข้าใจมากๆเด็กรุ่นใหม่น่าจะเผชิญกับสิ่งนี้เยอะเพราะการด้อยค่ามันเกิดจากการเปรียบเทียบก่อน
เออ ใช่
แล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนเอาชีวิตมาอยู่ในออนไลน์หมดสมมุตินะยกตัวอย่างแกกำลังจะสอบเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยแล้วแกไปเห็นคนที่เขาสอบติดคณะดีๆ
เออ
แล้วพอแกไม่ได้ดังหวังแกก็จะเกิดการเปรียบเทียบ
อืม
พอเปรียบเทียบปุ๊บแกก็จะด้อยค่าว่าอุ้ยทำไมฉันแม่งห่วยจังวะ
ใช
ฉันกระจอกจังวะอย่าไปทำอย่างนั้น
่ อืม สิ่งที่เราเห็นใน Social Media มันจะเป็นแต่เรื่องดี ๆ เป็นด้านดี ๆ ของคนอื่นน่ะ
ใช
เราไม่ค่อยเห็นด้านความทุกข์
่
หรือด้านตะเกียกตะกาย ดิ้นรน ตะกุกตะกักของคนคนอื่นหรอกนะ ใช่เปล่า?
ใช่ทุกคนล้วนมีด้านที่แบบลำบากหรือว่าด้านที่ suffer เหมือนกันแหละแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะโชว์มันออกมาในออนไลน์เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิจารณญาณในการเสพโลกออนไลน์นะคะทุกคนเราอย่ามองแต่แบบด้านบวกด้านสว่างของเขาแล้วก็มาเปรียบเทียบมาด้อยค่าตัวเอง
ใช่ ไม่ดีเลยด้อยค่าตัวเองอย่าไปด้อยค่าตัวเอง
อืม
คือพัฒนาตัวเองดีกว่า หา หาข้อด้อยของตัวเองอะได้นะ แล้วก็คอยพัฒนาให้ถูกจุดว่า เออ เรายังขาดอะไร เราอยากเก่งอันไหนเพิ่ม แล้วก็พัฒนาตัวเองดีกว่า ถึงแล้วครับ นั่งรถมาจากวิทยาเขตบางขุนเทียนมาที่บางมดนะครับ
ปกติเราจะมาด้วยรถบัสแล้วเราก็จะไปลงตรงตึกตรงข้างหน้าตรงตึกอธิการ
อ่า อ่า แต่แอบมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นที่แรกๆที่เราเจอกันทุกคนนี่เลยตรงผืนแผ่นดินนี้
ตรงนี้คือตรงที่เรามาเต้นแรงเต้นกา
<laughs> ตอนปีหนึ่ง จากตรงนี้นะครับมีตัวเลือกสอง สองอย่างก็คือนั่งรถกระป๋องกลับบ้าน ห้า บาทกับเดินกลับระยะทางประมาณ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ นั่งรถกระป๋องกลับบ้านห้าบาทกับเดินกลับสายแข่งนะครับระยะทางประมาณหนึ่งกิโลพอดีจากนี่ไปบ้านร็อคนะครับ
เชื่อไหมว่าเราเดินบ่อยกว่านั่ง
ใช่
ป่ะเดี๋ยวพาไปเดินแบบจริงๆเลยว่าปกติแล้วเราเดินกลับบ้านกันเนี่ยมันไกลแค่ไหน
อ่า ใช่บ้านร็อคจะเป็นร้านอาหารนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูพาไปกินกันเดี๋ยวเราจะต้องเดินผ่านจุดที่เราขึ้นรถแล้วมันจะมีห่านด้วยดุมากห่านมันจะคอยไล่วิ่งไล่คนที่เดินมาขึ้นรถไม่รู้ห่านยังอยู่เปล่านะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยอ่ะจะมีห่าน
เนี่ยมองหาอยู่ปกติมันจะชอบวิ่งวิ่งอยู่แถวๆนี้แต่หาไม่เจอแล้วอะเด็กมจทใครรู้มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าน้องห่านสุดตักไลฟ์มันหายไปไหนแล้ว
หาอยู่ นี่ไงที่เราขึ้นรถเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวมีที่ชาร์จรถ อี วี ด้วย
นี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูที่แห่งความทรงจำของฉันที่ฉันตกท่อหน้าอธิการ
ตกท่อเลยเหรอ
เออมันมีที่ปิดท่อใช่ไหม
เออ
มีวันหนึ่งอะที่ฉันรีบวิ่งขึ้นตึกอธิการแล้วไม่รู้ใครเขาเอาออกอะ
<laughs>
พุกลงไปขานี่คือจุ่มลงไปเละเลยอะ
เป็นคนแรกๆนะครับที่ทำรายการฮาลูฟรึบ
อายก็อายกูจะบ้าตายเอ้ยคิดถึงมากนั่งรอรถหน้าอธิการค่ะ
ปกติแล้วกลับจากบางขุนเทียนเชงก็จะมานั่งรอตรงนี้นะครับป๊าป๊ามาเชงก็จะมารับตรงนี้เราก็จะนั่งรอเป็นเพื่อนหรือไม่บางทีเราก็จะเดินกลับบ้านไปกินข้าวด้วยกันที่นู่นเลยแถวสวนหมากแถวบ้านร็อคจริงๆในบริเวณของมหาลัยไม่ค่อยเปลี่ยนไปมากนะแต่ว่าพอเริ่มออกจากมหาลัยทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มเปลี่ยนแล้วมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบยุคนี้มันไม่มีแล้วมันหายไปแล้วเยอะมากเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับมันก็แอบน่าเศร้าอยู่เหมือนกันเฮ้ยตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดเดินไปอีกนิดนึงมันจะมีตลาดบางมดจะมีเดิน
ใช่ เออเมื่อก่อนมันจะมีเนาะ
เดือนหนึ่งมันจะมีครั้งสองครั้งป้าเนี่ยทางขวามือเนี่ยตรงนี้ทุกคนใครเป็นเด็กบางมดช่วยกันมาคอมเมนต์นะครับ
ยังมีตลาดบางมดอยู่ไหมอะ
เรามาซื้อของกินประจำเลยของกินถูกมาก
น้ำสตรอเบอรี่ปั่นเป็นอะไรที่ต้องกินทุกครั้งที่เดินผ่าน
จริงเดินมาประมาณห้านาทีก็จะเจอข้างหน้าเป็นสนามกีฬาใหญ่แล้วครับทุกคนนี่เป็นสนามบอลใหญ่มากแล้วเราสองคนเคยเรียนพละกันที่ตึกข้างหลังโน้นนะครับนั่นน่ะ
แต่ข้างหลังตรงนั้นมันเป็นโรงอาหารด้วย
เออมีเรียนพละแล้วก็ตึกนี่
Squirrel กระรอก
แล้วก็ตรงนี้ก็เคยมาสอบนะครับ ซี บี อะไรสักอย่างนี่แหละ
ถึงประตูหลังแล้ว
นี่แล้วเราก็จะออกประตูนี้ครับทุกคนแล้วมันจะเชื่อมไปสวนธนบุรีรมย์นะครับมันไม่ได้ใกล้นะจริงๆแล้วอ่ะเราก็เมื่อก่อนเราเดินกันเข้าไปได้ไงวะ <laughs> ดูเดี๋ยวดูทางนะนู่น
ฟิตไงฟิต
อีกยาวไกลมาก
อุ้ยเขาเทยางมาตอยใหม่เมื่อก่อนนี้เป็นฟุตบาทที่แบบ
ใช่เดี๋ยวนี้แบบดีมีแบบเทยางมะตูมให้เราเดินง่ายๆมาต่อยมาต่อยยางมะตูมนั่นแม่งไข่
มาตอย ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกจริงๆแค่เมื่อแตะ
หน้าไม้ไฟติดคิ้วแต่ถึงแล้วข้างหน้าเราเป็นสวนธนบุรีรมย์แล้วเราเคยมาวิ่งออกกำลังกายด้วยกันหลายครั้งอยู่นะ
ไม่ได้ถึงบ้านหรอกนะถึงสวนเฉย
ใช่ <laughs> อย่างอย่างบ้านเราอีกแป๊บหนึ่ง
ๆยังไม่ถึงครึ่งทางพูดเลย
เออครึ่งแล้วเลยครึ่งแล้วโหแล้วดูพื้นพื้นแม่งโคตรดีสมัยกูมาวิ่งนี่คือเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นแบบเกมระเบิดอะคือแบบเป็นเป็นพื้นตัวหนอนอะพื้นตัวหนอนนี่คือต้องเสี่ยงดวงเอาว่าเหยียบอันไหนเป็นเจอระเบิดมันจะน้ำกระเด็นเข้าเข้าลูกตา
แล้วไม่ใช่น้ำธรรมดาน้ำเน่า
<laughs>
อุ๊ยและเส้นทางตอนนี้เป็นเส้นทางในความทรงจำของเช้งร็อค
ใช่
เป็นที่ที่นกแม่งขี้เข้าตากู
ใกล้แล้วเราใกล้จะถึงจุดที่เช้งโดนบอมละ
ฉันจะทำท่านี้ไปตลอดทางฉันกลัวเดี๋ยวมันมาย้อนรอยกับฉันด้วย
เจออะไรอ่ะ
จะฮิโตคังไง
ไหนอ่ะ อ๋อมันเป็นนี่อยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอประจำอยู่แล้วสำหรับคนแถวนี้นะครับ
Hi เดินเดินแล้วก็เสียวว่าเขาจะพุ่งเข้ามาสวบขาเราเมื่อไหร่
เราค่อยเจอเขาเดินตัดหน้าบนฟุตบาทเลยอุ้ยตรงนี้ก็เป็นที่แห่งความทรงจำครับทุกคนเมื่อก่อนมันเป็นสนามบอลแต่ตอนนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นปั๊มน้ำมันบวกพลาซ่าไปแล้วดูดินี่ใหญ่โตมีสุกี้ตีน้องตีน้อยเนื้อแท้นะครับ เค เอฟ ซง เค เอฟ ซี อ่ะเช้งเล่าซิว่าจุดนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นระหว่างเราสองคน
ก็เดินเดินอยู่แล้วก็รู้สึกเปียกเหมือนน้ำฝนหยดใส่แต่มันเหนียวกว่าน้ำฝน
หยดใส่ตรงไหน ทุกคนนี่คือเป็นจุดที่เช้งโดนขี้นกเข้าตาครับตรงนี้เลยครับ
แล้วเราก็ต้องวิ่งไปหาร้านขายยาแถวนี้เพื่อที่จะเอามาล้างตาพูดเลยว่าตอนนั้นที่ไปคุยกับเภสัชเภสัชเขาก็ช็อกอยู่นะล็อกว่าไปโดนอะไรมานะคะ เออขี้นกค่ะขี้นกขี้ตกใส่ตาค่ะเภสัชแบบสตันไปประมาณห้าวิอ่ะแบบเออ
โอกาสแม่งน้อยมากที่คนคนหนึ่งคือโดนขี้นกตกใส่คอใส่หัวใส่ไหล่อะไรเงี้ยมันปกติเว้ยแต่เข้าตานี่แม่งแบบ
บ้ามากเพราะว่าเรามีขนตานึกออกใช่ไหมแต่เหมือนมันเป็นจังหวะที่ชิงน่าจะแบบเงยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นมุมที่มันเข้าตาได้พอดี
เออ แจ็คพอตแตกเดินมาเรื่อยๆครับผ่านหมู่บ้านสวนทนมาก็จะถึงแล้วครับนี่อยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลยร้านแม่ล็อกเอง นี่เป็นร้านของแม่ล็อกเองนะครับเป็นร้านส้มตำแล้วก็อาหารอีสานชื่อร้านตำปากแตกก็คือล็อกโตมาที่นี่เลย
เด็กมจทใครอยากกินส้มตำแซ่บๆก็มาร้านนี้ได้เลยแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่เมื่อก่อนเรากินข้าวกันประจำ
ใช่ อ่า
มันไม่อยู่แล้ว
It's all gone มันหายไปแล้วทุกคนเฮ้ยใจหายมาก
มันคือสวนหมากทุกคนใครที่เป็นชาวพุทธบูชาจะต้องรู้ว่าตรงนี้เคยเป็นสวนหมากนะโอ้โหหายไปแบบหมดเลย
โอ้ my god ภาพที่เห็นตรงหน้าสะเทือนใจมาก
ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนสวนอาหารเนาะล็อกที่มันมีร้านอาหารเยอะๆอ่ะข้างในมันจะมีร้านที่มันเป็นแบบร้านคาเฟ่ที่นั่งกินนั่งทำงานได้อ่ะร้านชื่อร้านคัลเลอร์อ่ะเรานั่งประจำเลยเมื่อก่อนอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
คือมันจะกลายเป็นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเหมือนคอนโดมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่เป็นไรไปเรากลับไปฝากท้องไว้ที่ร้านล็อกเหมือนเดิม
บายบายสวนหมาก
bye bye เจ้าจะอยู่ในความทรงจำเราตลอดไประหว่างนั่งรออาหารนะครับนี่คือแม่ล็อกนะครับเจ้าของร้านนี่เองเปิดร้านมากี่ปีแล้วแม่
สิบเก้าปีจ้า
สิบเก้าปีเลยเหรอโอ้โห
จ้า จะยี่สิบปีแล้วจ้ะ
โหสุดยอด
ย่างปีที่ยี่สิบ
ใครเห็นคลิปนี้ก็มาอุดหนุนแม่ล็อกได้นะครับ
จ้าขอบพระคุณล่วงหน้าเลยค่ะ Love you นะ
สำเนาถูกต้องไหม
อ่าสำนักเราต้องไหมนี่หน้าเหมือนกันไหม
หน้าเหมือนกันเดียวเลย
นี่ก็จะมีเมนูเหมือนตั้งแต่สมัยเรียนสั่งเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นยำปากแตกมีอะไรบ้างแม่
มีแหนม มีแคบหมู มีปลากรอบ
อ่า
น้ำยำจะออกหวานๆน้ำพริกเผา
เป็นน้ำยำน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็จะเป็นตำไข่เค็ม
หมูมะนาว
อันนี้คือของโปรดเช้งมันมาแล้วมันสั่งตลอดนะครับผมมะนาว ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ก็คอหมูย่าง
จัดไปคำโตๆแม่จกไปชุ่มๆอุ้ยน่ากินมาก
อันนี้แซ่บกระดูกอ่อน ใครเป็นหวัดนี่สดทีเดียวหืม
ปลอดโปร่งโล่งจมูกพูดเลย
ละลายในปาก นี่ของโปรดร็อคครับแหนมเอ็นข้อไก่ ต้มเส้นเล็ก
นี่หมูมะนาวของโปรดเช้งลาดลงไปแบบนี้ แล้วก็ง่ำพูดเลยหมูนุ่มมาก
เออ นั่นแหละครับทุกคน ใครอยากมาอุดหนุนก็มากันได้นะครับ ร้านตำปากแตกพุทธบูชา เดี๋ยวใส่ location ไว้ให้
แล้วก็นี่แหละหนึ่งวันที่เราเดทย้อนรอยสมัยเรียนกัน
ประมาณนี้เลยทุกคนชีวิตประจำวันของพวกเราในหนึ่งวันก็ประมาณนี้เลย
สิ่งที่ไม่เหมือนคือสมัยนั้นจะโทรมกว่านี้เบ้าตาดำกว่านี้ แล้วก็อีเพิงกว่านี้
แล้ว อ่า แล้วก็น้ำหนักน้อยกว่านี้กันทั้งคู่เลยนะครับ
นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมนะคะ
ครับลาไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย มันตึงๆตอนนี้ตอนนี้มันกระดุมจะปีแล้วอีกแบบอีกนิดเดียวแบบมันยื้อไว้แบบ
<laughs>
แบบไม่
แบบสไปเดอร์แมนอะ
จะไม่ไหวแล้วเม็ดสุดท้ายแล้ว